สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาหนึ่งที่เราเคยพูดไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราเข้าใจตัวเกมผิดนิดนึง ทำให้ข้อมูลมันไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เรื่องที่จะพูดเนี่ยเกี่ยวกับฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ที่ไม่มีใครใช้เลย เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์จริงๆ ฟีเจอร์นั้นก็คือปุ่มฝึก สิบ ครั้งในระบบฝึกฝนเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยผ่านมาแล้ว เพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่แบบค่อนข้างจะเป็นพื้นฐานเนาะ ใครที่ไม่ได้เลิกเล่นไปก่อนก็น่าจะเคยใช้กัน ก็คือปุ่มฝึก สิบ ครั้งเนี่ยมันไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ซึ่งเราอะเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวเราอะจะแปะลิงก์ไว้ให้ เราแนะนำว่าใครที่ไม่เคยดูอะให้ไปดูนะ เพราะว่าถ้าไม่ไปดูเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เข้าใจที่เราจะอธิบาย อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยละกัน ก็คือเราจะมาพูดถึงตารางนี้ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยดูอะไปดูก่อน เออ คลิปมันอาจจะยาวแต่ว่าถ้าจะเอาให้เข้าใจตารางนี้เนี่ย มันจะใช้เวลาไม่กี่นาที เออ ให้กดดูตรงไทม์ไลน์เนี่ย มันจะมีหัวข้อหนึ่งที่เขียนว่าอธิบายการใช้งานตารางผลการฝึก สิบ ครั้ง เราไม่แน่ใจว่าใช้คำ ใช่คำนี้ไหม แต่ว่ามันน่าจะใกล้เคียงกันลองไปหาดูเนาะ คือไปดูให้เข้าใจว่าตารางเนี่ยมันใช้ยังไงก็พอ เพราะว่าคลิปที่แล้วอะที่มันยาวเนี่ย เพราะว่าเราทำการพิสูจน์หลายๆอย่าง เออ แล้วก็ออกไอเดียวิธีแก้ปัญหา คือพูดหลายประเด็น ทดสอบทดลองหลายๆอย่าง เออ เพื่อให้มัน make sure ว่ามันถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันก็เลยยาวเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่ขี้เกียจดูยาวเนาะ อยากจะดูคลิปนี้ให้เข้าใจว่าตารางนี้ใช้งานยังไง ก็ไปเปิดดูไทม์ไลน์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ เออ ดูแค่หัวข้อนี้ก็พอว่ามันตารางนี้มันอธิบายมันใช้งานยังไง เราอธิบายตอนนั้นว่ายังไง ซึ่งวันนี้ก็จะกลับมาพูดไอ้ระบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราเข้าใจฟีเจอร์หนึ่งผิดไป ก็คือไอ้ปุ่มแทนที่เนี่ย ตอนแรกเราเข้าใจว่าพอกดบันทึกปุ๊บ มัน เออ พอกดแทนที่ปุ๊บเนี่ย มันจะบันทึกค่าแค่ที่เป็นบวกเท่านั้น เออ จะบันทึกค่าที่เป็นบวกเท่านั้น ส่วนค่าที่เป็นลบก็คือจะไม่บันทึก แต่จริงๆไม่ใช่ จริงเวลาเรากดแทนที่เนี่ย เออ มันจะเกิดการสลับตำแหน่งกัน ซึ่งการสลับตำแหน่งจะเป็นไปอย่างแรนดอม เป็นอะไรที่เรามองว่ามันแย่มากเลยนะ เราเสียเพชรแล้วอะ แต่มันยังสุ่มตำแหน่งอีกแทนที่จะไล่ตำแหน่งไปเรื่อยๆ แต่มันสุ่ม เออ แถมสุ่มได้มีแค่ ห้า ครั้งเองนะ แล้วแถมเวลากดสุ่มทีนึงอะ มันก็จะใช้เพชรเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ไอ้อย่างเนี้ยกดบันทึกไป กดฝึกเนี่ย ตอนแรกใช้ สิบ เห็นไหม เออ เมื่อกี้ใช้ ยี่สิบห้า คือกดไปทีนึงเพิ่มทีละ สิบ เลย โอ้โห เยอะมาก ประมาณนี้ ก็คือปุ่มแทนที่เป็นปุ่มสลับตำแหน่งนั่นเอง เราก็เลยไปทำแก้ ไปทำการแก้โค้ดมาเนาะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อ่า เราก็ไปแก้มาแล้วเนี่ย จากตอนแรกตรงเนี้ยมันจะมีให้เลือกสามโหมดเนาะ ก็คือทั้งหมดผลรวมเป็นบวก แล้วก็แทนที่ ตอนนี้จะเหลือแค่สองโหมด แล้วก็ในส่วนของตารางเนี่ยจะมีการเพิ่มคอลัมน์แทนที่เข้ามานั่นเอง อ่า ซึ่งคอลัมน์แทนที่เนี่ยก็จะมีบอกเลยว่าใช้เพชรเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนครั้งเนี่ยมันก็จะวงเล็บเล็กๆไว้บอกอยู่ว่าสุ่มได้กี่ครั้ง เดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะ อันนี้คือ หนึ่ง ลบหนึ่ง บวกห้า นะ พอเรากดไปทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะทำการ random สลับ อ่า มัน random สลับได้แค่สองตำแหน่ง บางทีมันก็ random ได้ตำแหน่งเดียวกันเหมือนเดิมด้วยนะ เออ แต่เราไม่รู้ไงว่าในเกมมัน random ได้ตำแหน่งเดิมได้ไหม แต่เราทำมาให้มัน random แบบ random จริงๆ คือตำแหน่งเดิมก็ได้อะไรก็ได้ อย่างนี้เมื่อกี้มันสลับใช่ไหม อ่ะ เนี่ย สังเกตนะเวลามันสลับอะ ค่าตรงนี้ก็จะสลับด้วย เออ รวมจะเหมือนเดิมนะ แต่ว่าค่าตรงนี้มันจะสลับตามเฉยๆ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ติ๊กถูกไว้เนี่ย ค่าต่างๆเวลาเรากดสลับเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็จะไม่ได้รับผลแล้วเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกมัน มันจะสลับแค่ตรงของมันอยู่แล้ว ประมาณนี้ แล้วถ้าเรากดปุ่มจนหมดเนี่ย เออ มันก็จะเป็นศูนย์เนาะ เออ มันก็จะไม่สามารถกดได้เป็นสีเทาๆ ก็คือเหมือนในเกมเลย พอกดครบห้าครั้งก็จะไม่สามารถกดได้อีก ประมาณนี้ ก็คือเนี่ยที่เราแก้เนี่ยก็ประมาณนี้เลย ทำให้เหมือนในเกมแบบเป๊ะๆเลยนะ เหลือแค่สองโหมดคือทั้งหมดกับผลรวมเป็นบวก ผลรวมเป็นบวกคือเราไม่ต้องมานั่งกดเองว่าเอาเฉพาะค่าที่เป็นบวกเนาะ แล้วก็มีระบบแทนที่เข้ามาใช้เพชรเข้ามา เพชรมีการเพิ่มเรื่อยๆ ซึ่งเพิ่มเท่าไหร่นี่มันก็แล้วแต่นะว่าเกมมันเพิ่มเท่าไหร่ แล้วก็มีจำนวนครั้งคือลิมิตห้าคือเหมือนกันหมด อ่ะ ประมาณนี้ที่เพิ่มเข้ามา ทีนี้ก็มีแค่นี้แหละที่จะมาพูดก็คือการแก้ตารางแค่นั้นเองทำให้เหมือนในเกมมากขึ้น ซึ่งการแก้ครั้งนี้ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที ใช้น้อยมากๆนะ ถ้ารวมเวลาตั้งแต่ทำโปรเจกต์นี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ใช้เวลาไม่เกินสี่ชั่วโมง ไม่ถึงสี่ชั่วโมง หมายความว่าทาง Developer อะถ้าจะแก้อะวันเดียวก็เสร็จ ถ้าจะส่งเรื่องไปแก้นะ ซึ่งเราอะชี้แจงส่งคลิปไปให้แอดมินแล้ว ก็หวังว่าแอดมินเพจจะรับฟัง แล้วก็ส่งเรื่องต่อไปที่ทาง Developer ซึ่งน่าจะเป็น Developer ของทางจีนด้วย ให้ไปแก้เนาะ ให้ทำให้มันดีขึ้นอะง่ายๆ เออ อ้อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูด คือคลิปที่แล้วเนี่ย เราบอกว่าการทำแบบเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถใช้ปุ่มฝึกสิบครั้งได้จริงใช่ไหม ไม่ต้องมาฝึกทีละครั้ง ซึ่งหมายความว่ามันจะฝึกเร็วขึ้นสิบเท่า แต่หลายคนอาจจะไม่เก็ตว่าสิบเท่าเนี่ย ฝึกเร็วขึ้นสิบเท่าเนี่ย มันเร็วกี่นาที เราวันนี้ก็เลยจะมาพิสูจน์ด้วยว่ามันเร็วขึ้นกี่นาที อันดับแรกไปที่ตัวเกมก่อน อืม เราจะมาหากันว่า อี พี ที่ใช้ทั้งหมดอะในการฝึก ในการฝึกเนี่ย ฝึกทั้งอันเนี่ย มันใช้ อี พี เท่าไหร่ อ่า เราก็ดูเนาะ ทั้งสี่สายเนี่ยเห็นเปล่า มันจะมีสายต่อสู้อาวุธเทคนิคเนี่ย มันจะใช้ อี พี เต็ม สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นี้เรามาดูกันว่า เออ ไม่ใช่ อี พี ดิ คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ เออ มันใช้ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ทีนี้เราจะมาดูว่า หนึ่ง อี พี อะ มันจะเพิ่มมากี่เปอร์เซ็นต์ ก็มาลองกดฝึกดู อันนี้ขอระวางเลยกัน มัน มันไม่ดี ปล่อยนี่มัน วาง อยากได้บวกหนึ่งอะ ต้องมีหนึ่ง ขอบวกหนึ่ง อี พี อะ เจอแล้วบวกหนึ่ง มาดูนะ อันนี้ ศูนย์จุดหกหนึ่งทับสาม นะ อันนี้ ศูนย์จุดห้าสองทับสาม พอกดบันทึกปุ๊บ อา อันนี้เพิ่มมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็เพิ่มมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หมายความว่า หนึ่ง อี พี อะ มันได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะให้เต็ม สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ ต้องใช้ สามร้อย อี พี เพราะว่า สามร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้ สาม เนาะ เออ ต้องใช้ สามร้อย อี พี หมายความว่าหลอดหนึ่งเนี่ย มันใช้ สามร้อย ถูกไหม ถ้า สาม หลอดก็คือใช้ เก้าร้อย อี พี แต่ว่าถ้าสี่สายก็คือ เก้าร้อย คูณ สี่ สามพันหกร้อย อี พี อ่า สามพันหกร้อย อี พี เราก็จะฝึกสถานที่หนึ่งให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะ ว่าจริงๆอะ แต่ละอันน่ะ มัน มันใช้ไม่เท่ากันนะ อ่า อย่างเนี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่เนี่ย เนี่ย สี่พัน สี่พัน มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย กดฝึกหนึ่งทีเนี่ย ก็บวกหนึ่ง อี พี ได้ตั้ง สิบเก้า หน่วย สิบเก้า หาร สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ มันจะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ขอลองคำนวณแป๊บนะ ได้ประมาณ ได้ประมาณ สองร้อย กว่า อ่า ไม่ใช่ สามร้อย อาจจะใช้น้อยแต่ว่า นั่นแหละ เฮ้ย เรากดย้อนได้เลยเหรอ เมื่อกี้ฝึกกดฝึก อ๋อ ถ้ากดฝึกค้างไว้มันก็จะค้างไว้ให้ อา ถ้าระบบแบบเนี้ยแปลว่ามีการจดจำที่เซิร์ฟเวอร์ถูกไหม ถ้ามีการจดจำที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ถ้าใช้ระบบเราอะ ระบบเราที่เราแก้เนี่ย มันแก้แค่หน้า ยู ไอ เนาะ เออ แต่ว่าถ้ามีการจดจำที่เซิร์ฟเวอร์ก็ต้องไปดูก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์อะจดจำแล้วมันอนุมัติให้กดฝึกสแปมหลายครั้งก่อนได้ไหม อย่างเนี้ยกดฝึกไปแล้วกดย้อน อ่า ถ้ากดฝึก กดฝึกหลายครั้งได้ แล้วถ้ากดฝึกสายเดียวกันหลายๆครั้งได้ สิบ ครั้งเนี่ย เราค่อยกดบันทึกทีเดียวได้ไหม ถ้าได้เนี่ย มันก็จะสามารถแก้ที่หน้า ยู ไอ อย่างเดียวได้ แก้ที่ตัวแอปเกมได้ ไม่ต้องแก้ที่เซิร์ฟเวอร์ ซึ่งใช้เวลาน้อย ส่วนแก้ที่เซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะใช้เวลาเพิ่มมานิดนึง โอเค กลับมาที่ประเด็นนี้ก่อนก็คือ อันหนึ่งเนี่ยจะใช้ สามพันหกร้อย อี พี เนาะ กดครั้งหนึ่งใช้ สามพันหกร้อย อี พี ก็ทำตาราง Excel ขึ้นมา อ่ะ นี่ ตาราง Excel จดไว้ก่อนเลย ใช้ สามพันหกร้อย อี พี อืม ทีนี้อยากรู้ว่า หนึ่ง อี พี อะมันใช้กี่วินาที ก็กลับมาที่ตัวเกม หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ใช้กี่วินาที คือเราจะสมมุติว่ากดฝึกครั้งหนึ่งอะได้ หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี แล้วกัน คือฝึกครั้งหนึ่งจริงๆมันไม่ได้ หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี หรอก เนี่ย แบบเนี้ยคือไม่ได้ อ่ะ ฝึกครั้งหนึ่งไม่ได้ละ ฝึกอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ฝึกครั้งนี้ก็ไม่ได้ คือมันไม่ได้หลายรอบมากเลย เออ เพราะฉะนั้นการที่เราสมมุติว่าฝึกครั้งหนึ่งได้ หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี อันนี้คือกำไรสุดๆแล้วนะ เออ สมมุติว่ามัน มันได้กำไรสุดๆเลยนะ ฝึก ฝึกครั้งหนึ่งได้ หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี แต่จริงๆอะต้องฝึก สามสี่ ครั้งถึงจะได้ หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี เออ แต่เราสมมุติเลย ฝึก หนึ่ง ครั้งได้ หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี อืม แล้วทีนี้วิธีวัดก็คือเรามาดูกันว่าเวลาฝึก หนึ่ง ครั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ก่อนจะกดบันทึกระวางเนี่ย เราเสียเวลาในการคิดกี่วินาที อ่ะ อย่างตอนนี้คลิปคือ เก้าจุดสี่ห้า แล้วก็กดเลย ฝึก หนึ่ง ครั้งบวกหนึ่งลบสองลบหนึ่ง อันนี้ระวาง ก็เป็น เก้าจุดสี่เก้า ใช้เวลาประมาณ สี่ วินาที ซึ่งก็ไม่ได้เร็วไม่ได้ช้านะ ถ้าเร็วก็ประมาณวิสองวิ ถ้าช้าก็ ห้า วิขึ้นไป อันนี้คือ สี่ วินาทีก็ถือว่าโอเค อ่ะ เพราะฉะนั้น เราก็มาจดต่อเนาะ ก็คือ หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี อ่ะ ใช้ สี่ วินาที เพราะฉะนั้นเวลาทั้งหมดที่ใช้ก็คือเอา อี เอ็กซ์ พี ไปคูณเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ไปคูณวินาทีต่อวิ อี เอ็กซ์ พี ก็คือใช้เวลา หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ต่อวินาทีอะเท่ากับ สี่ ใช้ สี่ วินาทีได้ หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ก็คูณ สามพันหกร้อย อี เอ็กซ์ พี ไปก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ นาที อ่า นี่คือหามาให้แล้วนะ จริงๆมันได้อีกหลักหนึ่ง แต่ว่าเราตัดมาเป็นนาทีให้เลย เออ ใช้สูตร Excel เนี่ยคำนวณให้เลย ได้ อี เอ็กซ์ พี อ่า ได้นาทีมา ก็คือหมายความว่า ใน ในเนี้ย ถ้าจะอัพให้เต็มทั้งหมด สี่ สายเนี่ย ก็คือให้เต็มทั้งหมดนั้นเนี่ย ใช้เวลา สองร้อยสี่สิบ นาที หรือ สี่ ชั่วโมง อ่า ทีนี้ถ้าสมมุติใช้ระบบที่เราทำไว้อะ เออ ใช้ระบบที่เราทำไว้เนี่ย ตัว ตัวเนี้ย ก็คือปกติอะเราต้องกดแบบนี้ สิบ ครั้งใช่ไหม เออ แต่อันนี้คือกด หนึ่ง ครั้งเท่ากับ สิบ ครั้ง เพราะฉะนั้นมันจะเร็วขึ้น สิบ เท่าถูกไหม ถ้าเร็วขึ้น สิบ เท่าเนี่ย ก็กลับไปที่ Excel เลย เร็วขึ้น สิบ เท่าจาก สองร้อยสี่สิบ นาทีเนี่ย มันจะเหลือแค่ ยี่สิบสี่ นาที เออ เร็วไหม ยี่สิบสี่ นาที จาก สี่ ชั่วโมง ชั่วโมงเหลือ ยี่สิบสี่ นาที เร็วมากนะ เออ มันเร็วมากนะ ชั่วโมงเหลือ ยี่สิบสี่ นาทีอะ แล้วก็ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ คือสายหนึ่งอะ มันทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ เอ่อ ทั้งหมดคือ สี่ ชั่วโมงใช่ไหม สายหนึ่งก็คือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง อ่า ถ้าสมมุติเรามีปุ่มฝึก สิบ ครั้งเนี่ย หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันจะเหลือแค่ หก นาที คือมันจะไวแบบไวเนี่ย พอเห็นตัวเลขมันจะดูไวใช่ไหม โอ้โฮ เราต้องกดฝึกทีละครั้งชั่วโมง แต่ถ้ามีปุ่มฝึก สิบ ครั้งเนี่ย ก็เหลือแค่ หก นาที ไวมาก แต่เวลาเรามากดจริงๆอะเราไม่ได้มากดเป็นชั่วโมงหรอก เรามากด เราจะดองไว้ประมาณหนึ่งแล้วมากดทีเดียว ซึ่งใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง แต่ สิบ ถึงครึ่งชั่วโมงอะ ถ้ามีปุ่มฝึก สิบ ครั้งมันก็คือเร็ว สิบ เท่า ก็เหลือประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที เห็นเปล่า เออ ตัวเลขมันแบบว้าวมากเลย ซึ่งเราก็หวังเกมจะแก้เนาะ นี่แหละที่เราต้องการจะสื่อก็คือครบแล้ว เราพูดถึงฟีเจอร์ที่เรามีการแก้เพิ่มเนาะว่า ตัวแทนที่เนี่ยมันต้อง มันต้องหน้าตาเป็นยังไง คือเป็นแบบนี้ แล้วก็ความเร็ว สิบ เท่าเนี่ยมัน สิบ เท่า พอพูดให้เป็นเห็นเป็นนาทีเนี่ยมันเร็วขนาดไหน อ่า ก็คือ สี่ ชั่วโมงอะได้ศูนย์ฝึกอันหนึ่งอะ ก็เหลือแค่ ยี่สิบสี่ นาทีอะ เออ เร็วมาก ก็หวังว่าเกมจะแก้ คิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะ ฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอให้ทุกคนไม่เกลือ แล้วก็ขอให้เกมทำการปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วก็ผู้เล่นทุกคนได้รู้สึกดีกับสิ่งเกมอัปเดตเนาะ ก็สวัสดีครับทุกคน